เมื่อเช้าไปแล้วคันหนึ่ง
มาเช้าไปแล้วคันหนึ่งสายไหนคะสายเหนือเนาะ
สายหนึ่ง
สายเหนือไปแล้วเพราะว่าต้องส่งก่อนสายเหนือปิดไวหน่อยนะคะช่วงนี้นิ่มซี่เส่งปิดไวนะ
นี่ยังรอเลยสองคัน
สองคันรอ เพราะว่าไปไม่พอแน่นอน
อ้าวนู่นอีกคันหนึ่งนู่นอีกคันหนึ่ง
คันนี้มาอีกรออีกคันนึงมาค่ะมา Lalamove มารออีกคันหนึ่งเพื่อที่จะรับสินค้าแบบนี้นะคะลูกค้าค่ะถ้าไม่ส่งเอกชนไม่ส่งต่างจังหวัดลูกค้ากรุงเทพและปริมณฑลหรือว่าต่างจังหวัดสามารถส่งด่วนแบบรถ Lalamove ที่มารับอย่างนี้ได้นะคะแล้วก็ส่งต่างจังหวัดเราก็จะห่อให้แบบนี้แพ็คสินค้าให้กันกระแทกกันเปียกกันชื้นกันหลุดกันสูญหายนะคะ เนี่ยค่ะจะส่งอย่างนี้นะคะทุกวันทุกวันเลย ทุกวันนะคะตัดยอดทุกวันนะคะส่งด่วนนะคะลูกค้าสามารถมารับสินค้าที่หน้าร้านเอาไปไม่ไหวแบบนี้ขึ้นรถอย่างนี้ให้ไปส่งให้นะคะวันต่อวันไม่ค้างไม่ตกส่งรีบส่งให้เพราะว่าของแน่นแน่นร้านมากบอกเลยอยากได้สินค้าตัวไหนสอบถามได้เลยนะคะโทรหาน้องก็ได้เข้ามาสอบถามสินค้าที่หน้าร้านก็ได้เดินเล่นได้ไม่ว่าอยากได้อะไรสอบถามได้ทั้งวันทั้งคืนเซเว่นค่ะที่นี่เหมือนเซเว่นบอกเลย ขายดีขายดีอย่างนี้ทุกวันพี่ๆค่ะตลาดเปิดแล้วนะน้ำท่วมเราก็บ่ยั่นนะคะพี่เราต้องค้าขายทำอะไรทำกำไรทำเงินต่อไปเด้อ
ใช่ ใช่ครับผม
เนี่ยข้างในเนี่ยต้องส่งอีกคันต้องขนอีกคันนะคะพี่
นั่น
รถกระบะนี่คันหนึ่งแม่เจ้า
วันนี้สี่คันครับ
สี่คัน ส่งกันแบบนี้เนาะเป็นตับเลย แต่ว่าหน้าร้านเราวางได้แค่นี้นะพี่เราจะวางกันทีละชุดทีละชุดนะเพราะว่าเต็มเลยเดี๋ยวแถวนี้เขาจะร้องเรียนไง โกดังเช่าเพิ่มแล้วเช่าเพิ่มแล้วเดี๋ยวไว้พาว่างๆพาไปเปิดดู นี่ด่วนอย่างนี้เนี่ยขึ้น Lalamove อย่างนี้เลยนะคะพี่ถ้าแบบว่ารีบเนาะลูกค้ากรุงเทพปริมณฑลหรือต่างจังหวัดรีบลูกค้าสามารถเรียกรถ Lalamove นะคะเรามีบริการเรียกรถให้หรือจะให้หนูเรียกให้ก็ได้ส่งด่วนอย่างนี้เลย นี่แบบนี้ อันนี้แค่เบาๆนะรอบเช้าไปแล้วนะคะขออนุญาตแจ้งอีกรอบนึงนะคะลูกค้าที่แบบว่า สายเชียงใหม่นะคะต้องการจะส่งนิ่มซี่เสงนุ่มนิ่มเอ็กซ์เพรสนะคะน้องขออนุญาตตัดยอดส่งประมาณเที่ยงเที่ยงเลยนะคะเพราะว่าเราต้องไปก่อนเลยเพราะว่าไม่งั้นมันจะตกส่ง
ครับ ยาวเลยพี่
นะจ๊ะพี่ ขอบคุณทุกๆยอดโอนเลยนะคะขอให้พี่ๆขายดิบขายดีนะคะ ขายดิบขายดีทุกๆท่านเลยนะคะพี่น่ารักมากโอเคสินค้ามีหลายรายการสนใจงานไหนสอบถามได้ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ